เอารถไปประกอบเศรษฐกิจชั่วโมงนี้นะครับต้องการเอารถไปวิ่งของนะครับไปนู่นนี่นั่นออกง่ายนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผมปี 2011 นะครับคุณลูกค้าหารถไปใช้งานที่ราคาเบาบางขนาดนี้เนี่ยต้องคันนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่เช่นเคยนะผมแน่นอนว่าวันนี้ต้องมารีวิวรถสวยๆคุณลูกค้าได้ชมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เอาใจสายรถใช้งานกันบ้างละกันนะครับเจอกันแบบรถเก๋งเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับวันนี้จัดไปเลยนะครับผมรถกระบะนะครับสายใช้งานที่ราคาไม่แพงนะครับเบาสบายมากๆนะครับผม ใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานที่ผ่อนสบายๆนะครับผมวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับนั่นคือเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ 2.5J ปี 2011 นั่นเองครับผมและนี่คือเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผม 2.5J ปี 2011 นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยจัดไปเลยครับผมกระจังหน้านะครับสีดำนะครับผมตัวนี้นะสวยงามนะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector ขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้เป็นสีเทานะครับผมสีสวยเงางามนะครับผมสีเดิมๆเลยนะผมคันนี้นะ สวยงามเลยนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะได้เป็น ล้อกระทะนะครับสายบรรทุกเนี่ย ใช้ล้อตัวนี้ได้เลยนะครับล้อกระทะฝาครอบนะครับผมตัวนี้พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับผมปีใหม่ๆใช้งานยาวๆเลยนะผมตัวนี้นะแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับผมตัวนี้นะ เป็นตัว cab นะครับผมรถสีสวยนะครับติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยนะครับผมนะ ช่วงด้านท้ายรถนี่ก็ช่วงยาวนะครับ cab ก็สามารถขนสัมภาระได้เยอะนะครับผมไม่ว่าจะขนคนงานนะครับขนอุปกรณ์สัมภาระนะครับผมขนของเนี่ยเยอะเลยเพราะเป็นตัว cab นะฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับคือกระบะ liner ของเราเนี่ยเปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยนะผมสวยๆเลยนะครับนี่ฮะสติกเกอร์ยังไม่ได้ออกเลยนะครับกระบะ liner ลูกใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับสวยๆเลยเอาไว้ใช้งานไปยาวๆนะครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะด้านท้ายรถตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับดวงใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผมตัวนี้เป็นตัว J นะครับผมกันชนท้ายแล้วก็ใส่ให้ด้วยนะครับจริงๆแล้วตัวนี้มีกันชนท้ายนะครับเราจะใส่ให้หมดเลยนะครับสวยงามเลยนะครับรถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับสำหรับภายในห้องผู้โดยสารครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ห้องผู้โดยสารเนี่ยคอนโซลเนี่ยนั่งสบายมากนะครับด้านท้ายรถนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับที่ต้องการจะนั่งไปด้วยเนี่ยก็เป็นตัว cab นะครับก็นั่งได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว cab เปิดไม่ได้นะครับผมก็มันมีที่นะครับให้คุณลูกค้าเนี่ยได้นั่งด้วยนะครับเผื่อจะมีผู้โดยสารไปด้วยนะครับเวลาขนของไปใช้งานอะไรเงี้ยครับภายในก็สวยงามนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับผม พรมดักฝุ่นนะครับใส่ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมคอนโซลตัวนี้นะครับ กว้างขวางนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแชมป์นะครับผมแต่ว่าเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวก่อนแชมป์นะครับเป็นรุ่นแรกของ Vigo Champ เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์แบบ manual นะครับแบบ5 speed นะครับผมตัวนี้นะ ข้างในเนี่ยตัวนี้ก็เลขไมล์วิ่งน้อยมากนะครับผมคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กิโลเองนะครับผมไมล์ก็ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับผมไมล์น้อยๆเลยนะครับผมไมล์จริงไมล์แท้เนี่ยกันก็มาอยู่แล้วนะครับผมเพชรคาร์เซ็นเตอร์การันตีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมนะภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับมีที่จุดบุหรี่นะครับผมนู่นนี่นั่นนะเยอะแยะไปหมดนะก็เป็นรถสายใช้งานอ่ะคือใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะครับที่ราคาไม่แพงเนี่ยเดี๋ยวคันนี้เราจัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ 2,500 cc นะครับผมแบบ4สูบ16วาล์วนะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว common rail นะครับผมรวมรางหัวฉีดนะครับผมตัวนี้นะรถก็สวยๆนะครับคานเดิมนะครับผมเพจเดิมนะครับจากโรงงานนะครับผมคือใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันเลยนะครับอัตราเร่งดีนะครับผมแล้วก็เป็นแบรนด์หลักนะครับอะไหล่หาง่ายแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคากันว่าคันนี้เนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ 2.5J คันนี้นะครับปี 2011 เนี่ยราคานะครับเราขายกันแบบว่าถูกมากๆนะครับไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วนะผมคันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับเดือนนี้นะครับจัดไปเลยนะครับ 315,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหมันถูกมาก 315,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับไม่มีประวัติก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับก็สามารถเข้ามาเช็คประวัติดูก่อนได้นะครับผ่อนสบายๆ 5,000 กว่าบาทนะครับโอ้โหได้รถแบรนด์หลักไปใช้นะราคาก็ไม่แพงแถมผ่อนสบายๆนะครับมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมคันนี้จัดไปเลยนะครับราคาพิเศษโปรโมชั่นนะครับผม 315,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเอาใจคุณลูกค้าเลยนะครับที่ต้องการเอาที่ปรึกษาการขายเนี่ยหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับทั้งปีใหม่ทั้งน้องสนุกเนี่ยรอบริการคุณลูกค้าอยู่นะครับผมอยู่ตรง3แยกกงธนูนะครับผมตรงข้ามกับร้านขายอาหารทะเล JNN นะครับผมก็สามารถแวะมาได้เลยนะครับติดกับถนนเลยนะครับผมถนนเส้นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมาได้เลยนะครับผมนะฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปหน้านะครับจะเจอคันไหนนะครับผมห้ามพลาดแล้วกันนะครับรับรองว่ามีรถสวยๆนะครับมารีวิวคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ